สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
วันนี้กลับมาพบกับช่วงของ Fit and Fun by We Fitness ครับ
แอนฟอน
แล้ววันนี้เพื่อนๆอยู่กับพี่ท็อปเทพพิมะเที่ยงแท้ Head of We Academy แล้ววันนี้พี่ท็อปไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมกับ
สวัสดีครับ ผมพี่ต้านะครับผม Group Coordinator Dance จาก We Fitness นี้
เย้วันนี้ไม่รู้เหมือนกันพี่ต้า
ครับผม
ว่าเพื่อนๆของเราเนี่ยทำการฝึกเตรียมพร้อมร่างกายสำหรับโครงการวิ่งพิเศษเลย
โอ้แสดงว่าต้องฮิตมาก
ใช่ Boomerang Virtual Run นะครับที่กำลังจะถึงนี้ไม่รู้ว่าตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยฝึกไปถึงไหนกันแล้วบ้างเอ่ยวันนี้แน่นอนครับพี่ท็อปและพี่ต้ามีสาระความรู้ข้อมูลดีๆและที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่ามีกิจกรรมให้ฝึกด้วยนะวันนี้คืออะไรครับพี่ต้าครับผม
โอ้ โอเคครับสำหรับพี่ต้านะครับวันนี้รูปแบบที่จะนำมาฝึกให้ก็เป็นในส่วนของการ cardio
ต้องเหนื่อยไหมวันนี้ต้องเหนื่อยไหม
ต้องเหนื่อยแล้วก็สนุกด้วย
เพื่อนๆเตรียมลุกมาเลย
ลุกแล้วลุกหรือยังลุกหรือยังแล้วก็เคลียร์พื้นที่แถวบ้านก่อนนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับรูปแบบการฝึกนะครับพี่ต้านะเดี๋ยวจะพาไปในรูปแบบในเรื่องของการ cardio เตรียมพร้อมสำหรับการวิ่งฝึกระบบหายใจด้วยทำให้น้องๆเนี่ยวิ่งได้ดีมากขึ้น
โอเคตอนนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าไอ้เจ้า
โอเคไหม
cardio มันคืออะไร cardio เนี่ยทำไปแล้วเหงื่อไหลไหมไหลเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ที่สำคัญเลยประโยชน์เยอะมากๆถูกไหมครับพี่ต้าครับ
เยอะมากใช่ครับผมโอเคแต่เดี๋ยวก่อนเริ่มที่จะฝึกเรามาเริ่มในส่วนของการ
ครับผม
stretching ก่อนเลยทำอะไรก็ต้อง stretching ก่อนก่อน
ยืดกล้ามเนื้อก่อนเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่เกิดขึ้น
ยืดกล้ามเนื้อก่อนเลย โอ เคนะครับอ่ะเดี๋ยวมายืดกล้ามเนื้อมัดหลักก่อนเลย
จัดไปครับ
นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นครับจากการนะย่อขายกขาหนึ่งข้างขึ้นแบบนี้ เห็นไหม ยืดในส่วนของกล้ามหน้า นะครับผมโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
ดี
ค้างไว้ค้างไว้ โอเคเสร็จแล้วเปิดไปครับแบบนี้นะครับย่อลงหลังเท้าไปด้านหลัง
มันตึงๆนะครับพี่ต้า
ตึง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 ใช่ครับเป็นหนึ่งมัดกล้ามเนื้อนะครับที่เราจะใช้วิ่งเนาะ อ่ะยกขึ้นแล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับ
พี่ต้าครับตอนนี้เพื่อนๆทางบ้านแบบตัวเอียงตัวเอียงตัวเอียง
เอียงไหมเอียงไหมเราต้องหาอะไรจับนิดนึงนะครับ
ทำยังไง กำแพง
กำแพงก็ได้
จุ่ม
นี่ อ่ะโอเค ไปครับ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ตึงจังเห็นไหม
ตึงไหมครับ
ไม่
โอเค
<laughs> ตึงหรือเปล่านะ
เดี๋ยวลุกขึ้นลุกขึ้นนะครับแล้วขยับตัวแบบนี้หมุนซ้ายหมุนขวาเล็กน้อยโอเค นะครับเริ่มจ็อกกิ้งแล้วโอเคท่าที่หนึ่งเดี๋ยวดูเลย
อ๋อ เมื่อกี้นี่เลยเมื่อกี้พี่ท็อปก็ไปทำอย่างนี้
อันนั้นก็ได้จริงๆท่านี้เป็นอีกท่าหนึ่งนะที่จะทำให้ในส่วนของข้อต่อที่ดีขึ้นอ่ะเดี๋ยวดูท่าหนึ่งครับ
<laughs>
เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อท่าหนึ่งแบบเตะๆอย่างนี้ใช่ไหม
เตะเท้าเตะเท้าง่ายๆสบายๆโอเคไหมครับอันนี้คือรูปแบบการฝึกที่หนึ่งแบบที่สองดูเลยนะครับรีบจำนะนี่ ดึงเข่าสูง
ตอนนี้เพื่อนๆเนี่ยลุกขึ้นมานะลองมาทำตามกันดูนะฮะ
นะแต่พี่ต้ากับพี่ท็อปเริ่มเหนื่อยแล้ว
ใช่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 
ทุกคนยังไม่เหนื่อยเลยยังไม่หยุดเลยอ่ะดูท่าที่สามดึงส้นเท้าไปด้านหลังแบบนี้เห็นไหม
อ๋อวิ่ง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 
มันเราวิ่งอยู่กับที่จ็อกกิ้ง โอเคไหมครับ โอเคสามท่า
พี่ต้า ครับสามท่าอันนี้สามท่าอันนี้เพื่อนๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอันดับแรกต้องเคลียร์พื้นที่ไหม
เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับอันแรกนะอันที่สองก็คือ
อ่า
หาเวลามาจับด้วย
อ่า
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้าเนี่ยเอาทั้งหมดทั้งสามท่าเนี่ยทำทั้งหมดท่าละ30วินาที
30 วินาที
30วินาทีเลย
เพื่อนๆไหวหรือเปล่านะ
ไหวอยู่แล้วสบายมาก
<laughs>
ฝึกกันบ่อยแล้ว
ถ้าแบบนั้น อย่างนี้ดีกว่าไหมครับพี่ต้า เราไปทำพร้อมกับเพื่อนๆเลย สักหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
ก็แบ่งเป็นท่าที่1 30 วิท่า2 30 วิท่าที่3 30 วิ เพื่อให้ได้รู้ว่าอ๋อมันเหนื่อยแบบนี้นี่เอง
มันเหนื่อยแบบไหนแต่เดี๋ยวก่อนนะพี่ท็อป
ครับ
พี่ต้าเป็นในส่วนของโค้ชแดน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะมาทำแบบธรรมดาไม่ได้
dance นี่คือแบบ
เราต้องมีการเต้นไปด้วยกับท่าพวกนี้
ต้องเต้นนะ อ๋อ
โอเคไหมเราจะเอ็กซ์ไซส์ไปกับช่วง upper body เลยโดยการใช้มือ
แสดงว่าขาเมื่อกี้เป็นแบบที่พี่ต้าบอก
ทำเหมือนเดิมแต่เราจะใช้มือด้วย
แต่มือ อ๋อโอเคโอเคโอเค
โอเคไหมครับโอเคนะโอเคท่าที่หนึ่งพร้อมนะ30วินาทีเตะเท้าและชูมือขึ้น1
จัดไป
2 3ดู เห็นไหมครับดึงลง
มี bye bye ด้วยน่ารักจัง
มีบ๊ายบายด้วยโยกหัวด้วยยึด หายใจไปด้วยเนาะ
ครับผม
ดูพื้นที่ด้วยหลายคนบอกเอ้ยอยากหันหาเพื่อนเอ๊ะเห็นไหม แบบนี้ก็ได้
ตอนนี้คือแบบชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำได้ไหม
ใช่หรือจะหมุนไปรอบๆก็ได้
น่ารักจัง
แล้วก็หมุนกลับ
เพื่อนๆทำตามกันด้วยนะ
ร้องเพลงไปด้วยตึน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 โอเค4 3 2โอเค ค่อยๆขยับไปครับ
มาแล้วพร้อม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 แล้ว
เหนื่อยไหมเครื่องร้อนไหมเครื่องร้อนไหมโอเคเราจะพักกันนะมา10วินาทีนะครับ
อ่ะ ครับผม
หายใจลึกๆครับขยับตัว พร้อมท่าที่2จำไม่ได้ไหมอะไรเอ่ยเข่าสูงแบบนี้พร้อม4 3 2ทำมือแบบนี้ครับ
โอ้
เห็นไหม
อ๋อคือเพื่อนๆต้องแบบมีอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่แบบนี้ด้วย
น่ารักมาก
แบบนี้เลย
ตอนนี้ เหมือนมีแบบอารมณ์ว่า คอมเมนต์ด้านล่างบอกว่าไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
<laughs> ทำยังไงให้เหนื่อยมากขึ้น
พวกเราเหนื่อยไหมยกเข่าสูงแล้วก็สวิง
โอ้
หรืออาจจะชูมันขึ้นแบบท่าที่หนึ่งก็ได้
แต่แปลกใจตรงว่า เพื่อนๆคอมเมนต์มาได้ไงทั้งที่ทำตามกันอยู่
4 3 2 โอเค
เป็นไงครับเหนื่อยครับ
เหนื่อยครับ หายใจครับพักผ่อนชีวิตเป็นไงครับรู้สึกเหนื่อยไหม heart rate เต้นเร็วขึ้นไหมครับเร็วขึ้น หายใจนะท่าสุดท้ายพี่ท็อปครับพร้อม ไปกันเลยดูยกส้นเท้าแบบนี้ แต่ทีนี้เราจะทำแบบมือแบบปลาหมึกด้วย
เอามีมือแบบปลาหมึกด้วยเหรอ
เห็นไหม นี่แบบนี้กางมือออกแล้วก็ทำแบบนี้
เออดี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 
วิ่งไปรอบห้องพร้อมไหม
ได้ครับผม
4 3 2 go
เดี๋ยวผมอยู่อย่างนี้ได้ไหม
ได้เลย ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้าสมมติว่า
ยกส้นเท้าสูง
เหนื่อย
เห็นไหม
เหนื่อยครับคุณครู
เอามือมาด้วย
เหนื่อยไหม เพื่อนๆถ้าสมมติถ้าใครไม่ไหวนี่ทำตามความพี่ท็อปก็ได้นะพี่ท็อปนะ
เบาๆได้เบาๆได้
พับไปด้านหลังมือก็
ค่อยๆตีไป
วาดออกมาเป็นแบบปลาหมึกแบบนี้นะครับ
โอเค4 3 2โอเค
ต้องถามก่อนว่าตอนนี้เพื่อนๆทางบ้านเป็นอย่างไรกันบ้างเหนื่อยหรือเปล่าได้ทำตามที่พี่ท็อปและพี่ต้าบอกหรือเปล่านี่
แต่เห็นบอกมีคอมเมนต์มาด้วยจะบอกว่าเหนื่อยจัง
มีคอมเมนต์มาบอกว่าเมื่อกี้ตอนแรกบอกว่าไม่เหนื่อย
ครับ
สักพักบอกเหนื่อยจัง
เหนื่อยจัง
อ่ะพี่ต้าถามแบบนี้นะครับว่ารูปแบบของการฝึกเมื่อกี้หรือกิจกรรมเมื่อกี้ครับ
ครับผม
โดยปกติเมื่อกี้เราทำให้ดูหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
นะครับถ้าสมมติเพื่อนๆไปฝึกกันเองเนี่ย จะต้องทำทั้งหมดกี่รอบ
โอเคครับ พี่ตาแนะนำอย่างนี้เนาะเราจะทำแบบนี้ในกลุ่มแบบนี้ทั้งหมดนะครับรวมกันแล้วเนี่ย3ท่าเนี่ย1เซต
ครับ
ทำทั้งหมด3เซต
ทำทั้งหมด3รอบนั่นเอง
ใช่ ระยะเวลาในการพักระหว่างเซตนะครับอยู่ที่ประมาณ1นาทีถึง1 นาทีครึ่ง
ครับผม ก็คือโดยประมาณก็คือประมาณนี้ที่เราฝึกกัน
โดยประมาณใช่3ท่านะครับ
โอเคประโยชน์ของการฝึก3ท่านี้เพื่อนๆฝึกไปแล้วจะได้อะไรบ้างครับ
ครับผม โอเคครับต้องบอกกันเลยว่าขั้นต้นเนี่ยลักษณะของการวิ่งเนี่ยจะมีทั้งหมด3 step หนึ่งนะครับก็คือเป็นการดีดเท้าไปด้านหน้า
ครับ
step ที่2คือการยกขึ้นก็คือลักษณะเข่าสูงลักษณะสุดท้ายที่เรากำลังจะเหยียดไปด้านหน้าเนี่ยเราจะดีดส้นไปด้านหลังก็คือที่เรายกเท้าขึ้นด้วยกันนั่นเอง
โอเค
ก็เหมือนกับเราวิ่งแบบนี้ เนาะนะครับซึ่งท่าตรงนี้มันจะช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็ระบบ ไหลเวียนเลือดหรือว่าระบบ cardio ด้วย
โอเค แสดงว่าตอนนี้นะฮะพี่ต้าการันตีเลยว่าถ้าเพื่อนๆฝึกตามแบบที่พี่ต้าและพี่ท็อปให้แบบฝึกในวันนี้นะฮะน่าจะพิชิต โครงการ Boomerang Virtual Run ได้ไม่ยากนะฮะเพราะว่าวันนี้เราคาดหวังว่าเพื่อนๆทุกคนรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยอยากทำเวลาให้มีหุ่นดีและที่สำคัญเนี่ยต้องให้ได้ในเรื่องของประโยชน์ทางด้านสุขภาพด้วย
ถูกต้อง
ครับโอเค วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ต้ามากๆขอบคุณนะครับขอบคุณที่มาให้ความรู้กับน้องๆนะฮะแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านเลยและเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวกลับมาพบกับพี่ท็อปและพี่ต้าใหม่นะครับกับในช่วงของ
ขอบคุณมากครับพี่ท็อปขอบคุณมาก นี่
Fit and Fun ได้นะครับ by WE Fitness ได้ในทุกๆสัปดาห์สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนต้องกล่าวคำว่า
สวัสดี
สวัสดีครับ พร้อมแล้ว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 